อ้าวสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวพวกเราก็กำลังจะไป เล่นคอนเสิร์ตที่ ปอปอเลนะครับผม นี่ครับเพื่อนร่วมรถผมนี่ครับ น้องจิวนะครับน้องจิว ขับรถอยู่ แล้วก็น้องซีซ่านะครับ น้องซีซ่า นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมีภาพอะไรให้ดูไว้นะครับผม อันนี้เราอยู่ที่ครัวพีพีคาเฟ่นะครับมายืมมอนิเตอร์นะครับเผื่อตอนเล่นใช้ฟังเสียงตอนเล่นจะได้เล่นได้มั่นใจมากขึ้นนะครับผมนี่นะครับครัวพีพีนะครับผม นี่มายืมอุปกรณ์พี่พี เอาทักทายหน่อยเหรอ
ร้านครัวพีพีครับ
อ๋อ
โอ้ยเหี้ยเขินกล้องว่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งกูยังไม่ตื่นเลย
เอาเป็น เอาเป็นว่าชื่อว่าร้าน ครัวพีพีนะครับยังไงทุกคน มาอุดหนุนกันได้นะครับ ดนตรีดีเบียร์อร่อยแล้วก็มีหมูกรอบด้วย รอนานนิดนึงแต่ก็ คุ้มค่า เดี๋ยวไงไว้ ถ่ายมาให้ดู เดี๋ยวเจอกันที่ ปอปอเลเลยครับ อันนี้นะครับเราก็ถึงที่จอดรถที่ ปอปอเลเขา
แฉะไหมเอ่ย
เขาแชร์มาให้เรานะครับผมนี่ครับโชแปงนะครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ไปล่องเรือล่องเรือ
ล่องเรือนะครับ
อาร์เซนอลปีหน้าแชมป์ครับ
โอ้
เฮ้ย มันใส่เสื้อวงในตำนานนี่หว่า
แล้ว
จ้า
เนี่ยครับวันนี้โตโต้นะครับก็จะมาเป็น backup ให้เรานะครับเป็นมือคาห้องนะครับผม เอาฝากอะไรหน่อยอ่ะ
ฝากห้าสิบบาท
<laughs> ยังขาดสมาชิกอยู่นะครับเดี๋ยว ไว้รวมตัวกันอีกที
เฮ้ยไม่ไม่เอาไม่ถ่ายเจ
มันส่งฝามาบ้างเอาแบ็คมาสองขวด
เจไม่ถ่ายเฮีย อย่ามาถ่ายไม่เอา
มุมนี้กำลังดีเลย
ว่า กูไม่ถ่ายเอาถ่ายนะเอ้ยยืมท่าไหนนะท่าขัดอะไรนะ
นี่นี่ห้าเกาคอ เกาคอ อ่ะโตโต้พูดอะไรหน่อยฮะ ฝากนะครับ ใครจะส่งลูกไปเรียนนะครับเรียนกองนะครับเรียนกับคนนี้ได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้ นัดมาแล้วนะครับ
ถึงแล้วนะ แต่ไม่ใช่คนสุดท้ายนะ
นี่ครับ ยังไม่ใช่คนสุดท้าย
เออ ยังไม่คนสุดท้ายนะ
ยังเหลืออีกคนหนึ่งนะครับ
ที่บอกว่าออกบ่ายสองด้วยนะ
ไม่
ตั้งภาพด้วย
อ่านี่ครับก็ทีมงานเรามากันครบแล้วนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ เป็นครอบครัววิจิตรชนนะครับผม แล้วก็มี ไอ้ไข่เจียวนะครับผมมาเก็บค่าที่จอดรถ
ไข่เจียว
นี่ครับไอ้พัดมาแล้วนะครับเมื่อกี้มาช้านิดนึงเพราะหลงทางนิดเดียว แต่ไงเราไปถึงที่หมายแน่นอนเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับตามไข่เจียวไปเลย หมด อันนี้ก็อยู่บนเรือแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปคนละรอบกันนะครับ เครื่องสตาร์ทแล้ว เจอกันครับ เอาไปเลย ถือว่าเป็นเลิกงามยามดีนะครับผม แต่ตอนนี้เรือน่ากลัวมากเลย โอเคครับเดี๋ยวผมปิดกล้องก่อนนะครับมือสั่นแล้ว นี่ครับก็ถึงปอปอเลเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย สวยมากครับ อันนี้เราก็ รอเพื่อนๆกำลังมานะครับเมื่อกี้คนที่มาก่อนก็มีผมพี่ดิวแล้วก็ไอ้นัทนะครับ นี่ครับผม มาช่วยกันขนของก่อนครับก็เรือมาแล้ว
เฮ้ยเอาเลยอ่ะตรงนี้เลยเหรอ
อันนี้ไม่ใช่อันแรกที่มึงจะต้องเหนื่อยนะ เพราะตอนเข้าร้านเนี่ย
สองร้อยสี่สิบ สูง รอบสองมันร้อยสี่สิบ ต้องนั่งก่อนนี่จริงๆหน้าที่เก้า
เจ็บไหมเนี่ย
อันนี้นะครับเราก็ถึง สถานที่ จัดคอนเสิร์ตเราแล้วนะครับปอปอเลนะครับนี่เพิ่งนั่งข้ามฟากมานะครับผม ก็ จะถ่ายบรรยากาศตอน ก่อนเล่นให้ดูนะครับว่าพวกเราทำอะไรก่อนเล่นบ้าง หรือว่ากินอะไรกันบ้างอะไรอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับผมขอบคุณครับ อันนี้ก็จะเป็นเวทีที่เราจะเล่นนะครับนี่ตรงนี้ ตรงนี้เลย อันนี้จะเป็นข้างหลัง ส่วนตรงนี้จะเป็นที่คนดูนั่งดูพวกเรานะครับกองฟางด้วย แล้วก็มีตรงนั้นนะครับ ที่นี่น่าจะเป็นโฮมสเตย์ด้วยครับแล้วก็เป็น รับจัดอีเวนต์คอนเสิร์ตดีนะครับผมไม่เคยมาเล่นที่อะไรแบบนี้ น่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ครับเดี๋ยว น่าจะมีกินข้าวอะไรนิดนึงก็เดี๋ยวผมถ่ายนะครับว่าของกินวันนี้มีอะไรบ้างเออ ขอบคุณครับ
ทำอะไรครับเนี่ย ทานข้าว <laughs> มีคนกำลังขโมยของกินนะครับเนี่ย เจอเมนูเจอเมนู ครับผม influ ปะแบบดูเหมือน influ ปะ
สวัสดีครับ ก็ นี่ก็เพิ่ง ซาวเสร็จเอ้ย เอาใหม่ได้ไหม
ไหนก็พูดไปเลย
อันนี้เพิ่งวางของเสร็จครับเดี๋ยวกำลังจะซาวกัน
อืม นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนสายกีตาร์แป๊บหนึ่งครับเพื่อ เพื่อจะได้ไม่ขาดตอนเล่นสายใหม่เสียงดีแน่นอน อย่างไงทุกคนรอฟัง
แล้วมันไปอยู่ตัวใคร
ครับเดี๋ยวยังไงก็รอดูกัน นี่ครับแล้วก็ เปลี่ยนสายกีตาร์แล้ววันนี้นะครับมีวงเปิดนะครับจากน้องทีมอนุรักษ์นะครับทีม
ครับ
สวัสดีครับวันนี้มาเล่นเพลงร็อกแถวปอปอเลครับ
ไม่มีแซว
โห ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่ได้กินอะไรเลย
พร้อมไหม
พร้อมครับ พร้อมครับ
พร้อมตั้งแต่เมื่อวาน
ชนคนบรรเลง บรรเลงศิลป์วิจิตรชนคนบรรเลง บรรเลงศิลป์วิจิตรชนคนบรรเลง บรรเลงศิลป์มา แล้ว ว่า วิจิตรชนคนบรรเลง บรรเลงศิลป์วิจิตรชนคนบรรเลง บรรเลง วิจิตรชนคนบรรเลง บรรเลงศิลป์มาแล้ว
อันนี้ผมอนุรักษ์ครับ แล้วก็เวลาครับ
นี่นะครับผม
วันนี้เตรียมเซตเพลงล็อกมาเพียบเลยครับ
ที่ สองคนจะเล่นล็อกได้เหรอ
ล็อกเล็กๆครับล็อกเล็ก
นะครับก็สู้ๆนะ
ได้ครับ
สู้ๆนะ
อย่าลืมมาดูพี่ๆวิจิตรชนก่อนหน้าพวกผมด้วยนะฮะ
เฮ้ยอะไรสลับเวลากันแล้ว โอ้ย
จิตชนสู้
<laughs> วันนี้ผมได้กำลังใจเยอะแยะเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวร้องเพลง
<laughs>
สวัสดีครับ
อันนี้มาดูวงอะไรครับ
วิจิตรชนครับ
โอ้สุดยอด
น่าไปเดินเล่นแบบเดินไปเรื่อย
นี่
ไม่พูดอ่ะ
อันนี้เป็นผู้จัดการของวงนะครับนี่นะครับอ่ะทักทาย
มันน่าจะตรง
สวัสดีครับติดต่องานได้นะครับ
มันน่าจะไป ซอกโซน
อยาก
เพราะผมเคยมา
ทำคิวงานมากเลยครับเนี่ย ตอนนี้ พร้อมไปทั่วประเทศไทย
อ่า ทั่วประเทศไทยเลยเหรอ
อ๋ออ๋อผมไปเล่นดนตรี
พร้อมไปเล่นดนตรีครับ
เขากินข้าวเหนียวแล้วมันมาไปเกี่ยวหัวใครเขาเป็นคนไทย ที่อยู่แดนอีสานเข้ามาทำงาน มีทั้งหมอและพยาบาลรวมไปถึงชนชั้นแรงงานเพื่อเป็นพื้นฐานของคนไทย เขาคนบ้านนอกคนบางกอกเราต้องให้เกียรติไม่คิดเบียดเบียนเพราะเป็นคนอีสาน เข้า ข่าว ธรรมชาติที่ถูกสร้างมาว่าคนที่กินข้าวเหนียวปลาร้าก็เป็นพี่น้องคือกัน หยุด คำพูดคำจามองให้เห็นคุณค่าตัวเราเองไม่ได้ดีกว่าเขา ไทยตบมือตบได้เต้นเต้นได้ร้องร้องได้เหมือนกัน แล้วตบให้กับจังหวะนี้นะครับ อ้าวว่าทูอาที่อาโฟ สุดยอดสุดยอดเอาข้างหลังไม่เห็นตบเลยเนาะ ข้างล่างซื้อบัตรเท่าไหร่เนี่ย สุดยอด อ่ะแล้วขอเสียงนิดนึงอ๋อว่าชื่อที่ตบต่อขอเสียงคนไทยได้ไหม ขอเสียงคนไทยได้บ่เอ๊ะเท่ ขอเสียงคนไทยได้ไหมเนาะ ขอเสียงคนไทยหน่อยครับ One more time ขอเสียงคนไทยได้ไหมดีแล้ว ขอเสียงคนไทยได้บ่ตบกันให้เจ็บเลยนะขอเสียงคนไทยได้ไหมเนาะ ขอเสียงคนไทยหน่อยครับพ่อ
เป็นไงบ้างครับวันนี้เล่น
สุดยอด แฟนเพลงอบ
มันนะ ยอดนะ
Feel like home
<laughs> เป็นไงครับวันนี้นักร้องนำ
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็ดีครับอบอุ่นดีครับวันนี้ก็ ดีใจที่ทุกคน มาให้การต้อนรับเราอย่างดีครับที่ปอปอเลนะครับผม ยังไงถ้ามีโอกาส มาที่นี่อีกทีเราจะแจ้งผ่านเพจนะครับผมผมครับ อะไรให้คนอื่น
อ่านักร้องนำเอ้ยทำไมหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
อะไร
อ๋อ
มึงเล่นมุกอีกแล้ว
เขาก็เชื่อ
มึงเล่นมุกอีกแล้ว
เอ ไอเอ ไอ เอ ไอ
ก็ขอบ
มีคนเชื่อเหรอ
ขอบคุณมากครับ เฮ้ยจริงขอบคุณมากครับไม่มีอะไรขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็มีความสุขมากครับ แล้วก็สนุกมาก แล้วก็ฝากวิจิตรชนไว้ด้วยครับผม ไปคนอื่นต่อ
เฮ้ยมึงก็พูดดิ เอาเลย
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยคุณไม่รอดหรอกว่าไงเป็นไงวันนี้
มันครับมัน
โอเค
นี่นี่นี่คนนี้
เป็นไงเท่คนนี้ <laughs> แฟนแฟนพันธุ์แท้
มาถ่ายกัน